กลับมาพบกันเช่นเคยกับรายการข่าวข้ามคืนนะครับ เริ่มงานแรกกันที่บริษัท Rabbit Moon Corporation จำกัดในเครือของบริษัท T&B Media Global ประเทศไทยจำกัด เผยนโยบายการดำเนินธุรกิจในปี 2568 เดินหน้ารุกธุรกิจบันเทิงเต็มรูปแบบ ภายใต้กลยุทธ์ Experience Music Marketing ประกอบไปด้วยออฟไลน์ การสร้างประสบการณ์ที่พร้อมให้เข้ามาสัมผัสด้วยตนเองแบบใกล้ชิด Exclusive การสร้างความพิเศษ และความหลากหลายที่ไม่ซ้ำใคร
Rabbit Moon นะครับจริงๆเราเริ่มต้นจากการเป็น Talent Management เป็นค่ายเพลงนะ ปีหน้าเนี่ยเราก็เพิ่ม Line Up ของเราครับกลายมาเป็น Rabbit Moon Showbiz ด้วยนะครับ ซึ่งเราจะกลายเป็นผู้จัดคอนเสิร์ตทั้งปีปีหน้านะครับคอนเสิร์ตไทย คอนเสิร์ตเกาหลี คอนเสิร์ตต่างประเทศ จัดในไทยจัดในประเทศต่างๆนะครับเรียกว่าเป็นทัวร์ครั้งใหญ่ทีเดียวครับ
คูมาประเทศไทยฉลองครบรอบ 7 ปีจัดงานคูมา 7 Year Anniversary อย่างยิ่งใหญ่ พร้อมเปิดตัวคูมาจิบิ ทิชชู่เปียกแบบพกพา ไซส์มินิกลิ่นหอมอ่อนโยน โดยมีนักแสดงสาวสวยเบลล่ารานีเป็นพรีเซนเตอร์ และสามารถหาซื้อได้ในเซเว่น อีเลฟเว่น โดยมุ่งมั่นจะเป็นองค์กรชั้นนำด้านสินค้า และบริการที่คุ้มค่าคุ้มราคา เข้าถึงผู้คนทุกระดับชั้น เปียง Rehabilitation Clinic คลินิกเฉพาะทางด้านเวชกรรม สาขาเวชศาสตร์ฟื้นฟู โดยนายแพทย์ กันตพงษ์ทองรง ฉลองครบรอบ 1 ปี จัดงาน Office Syndrome Summit 2024 สุดยอดการประชุมเชิงสุขภาพสำหรับคนรักงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี รวมแพทย์เฉพาะทางรุ่นใหม่ 6 คน ในหลากหลายสาขา เพื่อร่วมเสวนาในประเด็นต่างๆ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการมีสุขภาพกายที่ดี ซึ่งจะส่งผลต่อการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพครับ
เรื่องอาการปวดครับเป็นสิ่งที่ควรรักษาให้หายนะครับไม่ควรรอให้อาการปวดอยู่กับเรานานเกินไปเพราะว่ายิ่งอาการปวดไปถึงจุดที่เป็นเรื้อรังเนี่ยทำให้การรักษาต่างๆเป็นไปได้ยากขึ้นอาจจะต้องไปถึงการใช้ยาฉีดยาหรือว่าการผ่าตัดในอนาคตได้เริ่มมีอาการที่ผิดปกติไม่เป็นแบบที่ควรจะเป็นหรือว่าเริ่มส่งผลต่อชีวิตประจำวันนะครับควรปรึกษาแพทย์เฉพาะทางครับ
บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนเดินหน้าพัฒนาธุรกิจพร้อมเผยกลยุทธ์พลิกโฉม community mall landscape ทั่วกรุงเทพด้วยการ rebrand ครั้งใหญ่ Market Place โดยทุ่มงบกว่า 2,000 ล้านบาท พัฒนาและปรับโฉมโครงการรวม 15 สาขา บน location ศักยภาพสูง พร้อมเตรียมเปิดตัวโครงการใหม่ Market Place เทพรักษ์ด้วยโมเดล community mall ผนวกกับ Urban Fresh Market ในเดือนมกราคม 2568 รับเทศกาลตรุษจีนยิ่งใหญ่อีกด้วย
จริงๆเทพรักษ์เองเนี่ยอย่างที่เรียนนะครับว่าทางกรุงเทพตอนบนเองเนี่ยยังไม่มี community mall ที่สะดวกสบายนะครับแล้วก็ในคอนเซ็ปต์ใหม่อย่างที่เรากำลังจะเปิดนะฮะแล้วก็บนถนนเทพรักษ์เองเนี่ยก็เป็นถนนที่มีศักยภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านใหม่ๆนะครับในย่านวัชรพลนะครับหลักสี่ ก็ค่อนข้างจะเป็นชุมชนใหญ่นะครับแล้วก็ยังมีแกะนะครับยังมี ยังมีความต้องการใน product เหล่านี้อยู่
อีกงานดีๆ กับพิธีปิดกิจกรรมเพิ่มศักยภาพและเชื่อมโยงอุตสาหกรรมแฟชั่นสู่ตลาดสากล ดีพร้อมแฟชั่นคอนเน็ก 2024 รับชมแฟชั่นโชว์ผลงานผู้ประกอบการ จากกิจกรรมดีพร้อมแฟชั่นคอนเน็ก 2024 พร้อมมีพิธีมอบวุฒิบัตรแก่ผู้ประกอบการทั้ง 26 กิจการ และมอบโล่รางวัลแก่ผู้ประกอบการที่มีผลงานยอดเยี่ยม 3 รางวัลอีกด้วยครับ จบไปแล้วสำหรับงาน Thailand Smart City Expo 2024 ครั้งนี้ ซึ่งจัดโดยบริษัท NCC Management and Development จำกัด ร่วมกับสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ถือเป็นเวทีธุรกิจสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนประเทศไทย สู่การเป็นเมืองอัจฉริยะที่ยั่งยืน ด้วยการแลกเปลี่ยนความรู้และเทคโนโลยีในการจัดการเมือง การให้บริการประชาชนอย่างชาญฉลาด และการแก้ปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพครับ และอีกหนึ่งงานดีๆ ที่จบไปแล้วเช่นกันกับ EdTech 2024 ภายใต้แนวคิด การสร้างความเป็นไปได้ทางการศึกษาที่ไร้ขอบเขต เล็งเห็นความสำคัญของการยกระดับการศึกษาไทย ด้วยเทคโนโลยีมุ่งเสริมสร้างศักยภาพการเรียนรู้ที่ทันสมัยให้กับผู้เรียนและครูทั่วประเทศ เชื่อการพัฒนาทักษะทางการศึกษาในยุคดิจิทัล จะสร้างระบบการศึกษาที่เท่าเทียม และตอบสนองต่อความต้องการของสังคม และเศรษฐกิจในอนาคต
ว่าเราพยายามที่จะพัฒนาแล้วก็นำผู้ที่ประกอบการทางด้านเอกชนนะครับในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆมาให้ความรู้แล้วก็ให้ กับทางระบบการศึกษาของประเทศไทยได้เห็นเทคโนโลยีใหม่ๆเพื่อนำมาใช้กับวงการการศึกษาของประเทศไทยทั้งในกรุงเทพและในต่างจังหวัด
Merit Coffee จัดงาน Merit Coffee Grand Opening เปิดตัวแบรนด์กาแฟสุขภาพ Merit Coffee อร่อยดีมีแคลเซียม พร้อมเปิดตัวอาปุ้มมนตรีเจนอักษรพรีเซนเตอร์คนแรกอย่างเป็นทางการ แท็กทีม 2 สุขภาพดีปุ๊กลุกฝนทิพย์และจีน่าวีรยา มาร่วมแชร์ไลฟ์สไตล์ การดูแลสุขภาพและการเลือกเครื่องดื่ม เพื่อการใส่ใจตัวเองอีกด้วยครับ
ขอโอกาสให้ Meris Coffee ของเรานะคะเป็น Coffee หรือว่าเป็นกาแฟที่ยืนหนึ่งในใจผู้บริโภคในเรื่องของการเติมแคลเซียมเข้าไปเวลาดื่มกาแฟนะคะ ดังนั้น 1 แก้วที่คุณดื่มกาแฟเข้าไปเนี่ยคุณได้แคลเซียมด้วยนะคะ
ปิดท้ายกันที่ร้านอาหารอีสานฟิวชั่นอย่าง Be Light Bar and Bistro มาแนะนำเมนูเด็ดๆ แซ่บๆ เพียบพร้อมบาร์เทนเดอร์สุดชิค ที่ทำค็อกเทลได้ทุกเมนูตามที่ใจเราต้องการเลยทีเดียว
เด็ดมาก สะอาดถูกหลักอนามัยแน่นอนนะครับ มีความรู้สึกว่าคุณคือสิ่งสำคัญของร้านนี้นะครับ ไปใน Google Map นะครับ แล้วก็พิมพ์สมาคมนักเรียนเก่าอังกฤษได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยว Google ก็จะพาคุณมาที่นี่ครับ
ร้านตั้งอยู่สมาคมนักเรียนเก่าอังกฤษที่จอดรถเพียบ เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เที่ยงวันไปจนถึงเที่ยงคืน สำหรับค่ำคืนนี้ผมและทีมงานขอลาคุณผู้ชมไปก่อน นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ